สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อหยอด วัดแก้วเจริญ จังหวัดสมุทรสงคราม หรือเมืองแม่กลอง เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ รูปหลวงพ่อหยอดนั่งเต็มองค์ ด้านหลังจะเขียนว่าวัดแก้วเจริญ สมุทรสงคราม ที่ระลึกอายุครบ 86 ปี ปี 2539 หลวงพ่อหยอด ท่านบวชโดยมีหลวงพ่อใจ วัดเสด็จ เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นท่านก็ได้เล่าเรียนวิชา จากหลวงปู่ใจวัดเสด็จ ได้รับการถ่ายทอด วิชาจนเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการสร้างตะกรุดต่างๆ และได้ศึกษาวิชาตะกรุดหัวใจโลกธาตุ ตำรับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว วัตถุมงคลที่สร้างชื่อเสียงให้หลวงพ่อหยอด ได้แก่ไหมเบญจรงค์5สี นี่เป็นไหมเบญจรงค์5สีนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์ ด้านแคล้วคลาด คงกระพันเป็นเลิศ จนชาวสมุทรสงคราม และใกล้เคียง ให้ความเคารพท่านมาก ถือว่าวัตถุมงคลของท่าน สร้างและเสกตามตำราโบราณ ซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ถ่ายทอดจากหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว สุดยอดเกจิอาจารย์จังหวัดกาญจนบุรี ถ่ายทอดให้หลวงพ่อใจวัดเสด็จ จังหวัดสมุทรสงคราม หรือเกจิดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง จากนั้นหลวงปู่ใจ จึงถ่ายทอดมาให้หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ วัตถุมงคลท่านมีประสบการณ์สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมไหมเบญจรงค์ หรือเป็นตะกรุด หรือเป็นพระเครื่องเหรียญนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ ของแม่กลอง ที่เป็นที่เคารพ เหรียญนี้เนื้อทองแดงรมดำนะครับ วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อหยอด วัดแก้วเจริญ จังหวัดสมุทรสงคราม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ